เออ
ใช่
ชื่อแบรนด์แกชื่ออะไร
ไม่กัน
รอรอแป๊บนึง
วะ
ไบโอเชอร์
พี่พี่พี่ป๊อก
ไบ เอาไบโอเชอร์
บอกว่า
ไบโอเชอร์เหมือนรู้จัก
ที่เราไม่ค่อยมี
ดูที่พี่ปวดเท้าพี่รู้แล้วว่าเพราะอะไร
ทำไมเป็นเท้าบาง
เป็นคนเท้าแบนแล้วพอใส่คู่ใหญ่เออแล้วพอใส่คู่ใหญ่ปุ๊บอะ
น้ำหนักน้ำหนักนี่ใช่ไหม
เข้าใจเอง
พี่ใส่หน้าวายเหรอ
อันนี้ไม่วายแล้วเอาหน้าวายมาใส่ที่แบบโอ้โห
ปวดเท้าสิ เท้ามันก็จะลาบตามไอ้นี่ดิ
โง่เนาะ เนี่ยก็เลยต้องหาทางเนี่ย เอาคู่เก่ามาใส่เลยอะ
นี่ซื้อรหัส A ไง อเราอ่ะ รหัส A ของวิเตอร์อ่ะ ดีนะ A เจ็ด I เก้าสิบสอง
ใช่ไอ้คู่นั้นอะที่ใส่แล้วดีอะไอ้สีน้ำเงินอะ
รหัส P เหรอนั้น P เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่พี่ต้องใส่สามแปดว่ะ
ไอ้ที่มันมีหยุดหยักสามเหลี่ยมตรงนี้ป่ะ
ที่พวกแกใส่ก่อนหน้าเนี้ย
อ่ะก่อนนี้รหัส P อ่าอันนั้นก็ดี
เอ็มเอ็มสีอะไรอะ
รุ่นใหม่ที่ของผมใส่คู่เก่า
เสียดายอะเสียดายพื้นเดี๋ยวพี่ต้องหาทาง ทำมันแบบ
แต่ถ้าพี่เสียดายพื้นนะพี่เอาไอ้นี่หน้าปกติมาใส่ดิ
แต่ ไม่เสียดายเสียดายรองเท้าแหละไม่เสียดายเสียดาย
ไอ้ตัวเซตของพี่อ่ะแต่เอาตัวปกติมาใส่ไม่ต้องใส่วาย
อืม
อันนั้นพื้นทน
ซื้อไวน์มาหมดเลยนะ
พื้นทนแล้วก็มันเปลี่ยนได้ด้วยเพราะว่ามันยอดนิยม
เตอร์แกไม่มามันก็ไม่มา แล้วมันไม่ตอบอะไรเลยไง สวัสดีครับ
ไลน์ผมไม่ค่อยแจ้งเตือนหรอพี่
เหรอพี่ตื่นก็ไลน์ไปเพราะไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนพี่ก็ว่ามันนัดยังไงว่าจันทร์ที่ศุกร์มันไม่มา
งงไหม
แกได้บอกพี่ตึกไว้ปะ
ว่า
ว่าไปจีน
ไม่ได้บอกเลยผมไม่ได้ติดต่ออะไรคือวุ่นวาย
ทีหลังก็บอกด้วยนะ ไม่มีเน็ตใช้ไง
ไอ้เนี่ยนะมีแต่เอาพี่ไม่ว่างเลยไปถึงจัดบูธทำนู่นทำนี่โอ้ยค่ำนอน
จริงเหรอ
ตื่นมา
เมื่อก่อนพี่ไปเที่ยววันชาติจีนที่ไอ้นี่โคตรสนุกเลย
วันชาติจีนคือเดือนอะไรมันตรุษจีนเหรอ
เดือนเมษา ไม่มันเป็นวันชาติเลย
เพราะเหมือนตรุษจีนแม่งเขาหยุดกันเป็นเดือนเลยนะ
เขาหยุดแต่ว่ามันแต่ว่าเราไปสถานที่ที่เขาไปกินข้าวไปอะไรกันไงเขาหยุดแล้วก็ไปที่นั่นแหละแล้วคนบอก
โอ้โคตรเยอะเลยนะเดินกันเป็นหนอนเลยนะ
เออ
จีนนะ
โหใช้ของพี่ตึกหมดเลยว่ะ
ใครอะพี่
ฮะ
ใคร ชวนมา
อ่า ซีเรามาซีที่เก่า
เออเพื่อนผมน่าจะพาน่าจะมาด้วย
น้องที่ คนไหน
ไอซี ตัวดำๆอ่ะ
อ๋อมันหายไปเลยนะมันเล่นทีเดียวมันก็หาย
มันมาก็มาทีละครั้งแล้วมันไปตีที่นู่นไงแต่มันบอกว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มอาจจะเข้ามา เบียมไปไหนเนี่ยไปแข่งรถเขาเหรอ
ดูรถแข่งอ่ะ เทศกาลรถแข่งเขา ยาว
ไม่ใช่ที่การแข่งมันแข่งทุกสัปดาห์รถอ่ะ แล้วคนนี้ใครผมไม่เคยเล่นไม่เคย
ๆอันนี้เหรอ
เก่ง
มากะวิทย์เฮ้ยวิทย์เก่งขึ้นแล้วนะ
วิทย์คือคนไหนวะอ๋อวิทย์เพิ่งมา
เออน้องวิทย์นะน้องเก่ง
อ่าไม่หมายถึงเนี่ยคนนี้เพิ่งมา
เออมาวันที่สาม
วิทย์วิทย์วิทย์แคร์นะใช่ไหม
เออวิทย์แคร์แคร์ไม่มาเลย
เขาตีเก่งไหม
ฮะ
เขาตีเก่งไหม
เขาพ่อกับพวกแกแหละ
เอ้า
พ่อกับพวกแกแหละ
ไม่ต้องเก่งผมจะให้เขาแบกไง
แต่แรงเยอะ แต่แรงเยอะ
ผมจะให้เขาแบก
บกเยอะแรงเยอะอึดอึด
ผมหยุดไปเอาจริง สัปดาห์แล้วเนี่ย
ใช่
เออผมเล่นน่าจะไม่ถูก
จะหายยาวๆเลย
ซ่อม เอารถซ่อมนะครับ ถ้าพอๆผมไม่ว่าเขาเก่งมากเลยติดทีมชาติได้เลย
แค่ cover วางมาหลัง
อ่าถ้าพอๆผมไง
<laughs> โอ้ยชาติยา พูดที่ไหนก็ได้ยกเว้นที่โรงเรียนโรงเรียนสอนแบด
เอาเราเราพูดกันเองเราพูดเราพูดที่อื่นไม่ได้หรอกเราพูดเฉพาะคนรู้จักเท่านั้น
<laughs> เนี่ยพอสามทุ่มก็หายไปกันหมดแล้วเนี่ย สองทุ่มก็ยังขอนเต็มอยู่
เมื่อกี้เต็มทุกขอนเลยประมาณ
เออ
เฮ้ยผมก็ไม่ได้เจอพี่จีนานแล้วนี่หว่า
พี่ก็ไม่ได้เจอพอแบบเนี่ยแหละเพิ่งเห็นเนี่ย โอ้ยไม่เห็น <laughs> เอาพี่เก่งมานั่นไง
พี่เก่งมาแล้ว
เมื่อวานพี่เก่งแกล้มอยู่
เออน้องเกมก็ต้องมาดิน้องเกมมาแบบวะ
เออไม่รู้อ่ะ เมื่อวานนางมาพี่ไม่มาเมื่อวานพี่ไม่ได้มาพี่ทำงาน
เมื่อวานพี่หยุดเหรอ
พี่อะหยุดคนเดียว
เอาเหรอ
เพราะว่าพี่ทำงาน ทำบ้างตังค์หมด
ดีแล้ว ดีแล้วพี่มีงานให้ทำอ่ะผมบอกเลย <laughs> ดีกว่า ไม่มีงานทำเกี่ยวดีครับ
ไม่ได้ทำงานเลี้ยงเลยทำงานเลี้ยงพนักงานเพื่อต้องจ่ายเงินเดือน
อ่าต้องต้องต้องเลี้ยงลูกน้อง
เออ ตอนเองเอาตัวรอดอยู่แต่เอาลูกน้องไม่ต้องทำงานแล้ว จะต้องเหมือนพี่เมื่อก่อนเดี๋ยวก็ออกบูธเดี๋ยวก็ออกบูธเดี๋ยวก็ออกบูธ
ใช่
แต่เมื่อก่อนพี่ออกแต่เมื่อก่อน
ช่วง ช่วงโปรโมทไง
เมื่อก่อนออกในไทยเพราะว่า
ศูนย์สิริกิติ์แล้วศูนย์สิริกิติ์ใช่ปะ
อ่ะก่อนที่มันจะมีเรื่องราวที่ว่า
ในไทยส่วนมากสิริกิติ์เนาะ
ที่ว่าภูเก็ตเรือล่มอะเนาะที่ว่าเรือล่มอะ ก่อนโควิดอีกนะใช่ปะ
ว่าไหนวะ
แล้วจีนมันก็เริ่มแบบไอ้นี่แล้วอะ
เฮ้ยแต่ข่าวคุ้นมากเลยว่ะ
นั่นแหละ
เรือล่มหมายถึงว่าเรือยอชต์
เรือที่ขนนักท่องเที่ยวจีนอะ
เนี่ยอ๋อตัวเรือไฟไหม้อะแล้วที่มีไฟไหม้หรือเปล่า
อะไรสักอย่าง แล้วพอโควิดปุ๊บก็หายไปเลย ของที่กำลังจะเข้าคิงพาวเวอร์
ยังจำได้โควิด
โควิดมา
โควิดวันแรกผมออกจากภูเก็ตเลยปั้งวันที่สองก็ปิดเกาะเลย
โอ้ ก็
ผมเป็นกลุ่มแรกที่ ออก
ได้ออกมาใช่ไหม
ผมตอนแรกโอ้ยเขาพักไอ้นี่ไงดูสถานการณ์สิบสี่วัน ยาวเลย
โอ้
ห้าสี่ห้าปียังไม่ได้กลับไปเลย
แกคิดดูว่าพี่รออ่ะ พี่รอให้สถานการณ์มันคลี่คลายพอรอแล้ว
ผม
หวังว่านายกใหม่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ก็ไม่ได้รางวัลตอนนี้พี่จะหวังอะไรอีกอะ
แล้วเนี่ยมีไอ้นี่ จะรัฐประหารอะไร
ก็ถ้า
ลูกนี้กะกินนิ่มๆหมาลูกเนี้ย
อ่ะพี่เกณฑ์ เมื่อวานเหรอ
หาเงิน
หาเงิน แต่ว่าก็ตื่นไม่ไหวอะ เอาเหรอ <laughs> เราดีขึ้นยัง อย่าเป็นไอ้นี่นะ มันมันลื่นเหรอ
ใครแกล้ง
อ๋อรองเท้าหลุดไป
มันจึกเหรอมันจึกเหรอ
โชคดีไป
มันพอมันหยุด
<laughs> ลูกสวยมั้ง
พอมันหยุดแล้วก็ทิ้งตัวไปเลยงั้น
พี่อ่ะพี่เหมือนหนูล้มไม่เป็น เราอาจจะวิ่งออกก่อน
ไอเตอร์เนี่ยล้มเป็น
ไอเตอร์มันล้มมันล้มเก่ง
มันล้มม้วนหน้าม้วนหลังของมัน
เออ
เจ๊เปิดอีกคอหนึ่งเลย
อือฮะ